ร้านอาหารในรู เปิดมา 5 ปี ขาประจำเพียบ สีสันร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านในรู ร้านอาหารหน้าโรงพยาบาล หาดใหญ่กว้างเพียง 1 เมตรกว่า ลึกประมาณ 15 เมตร แต่ยังเปิดเป็นร้านได้ ขายโจ๊กขายอาหารตามสั่ง กาแฟและน้ำปั่น ลูกค้าเดินเข้าออกได้ทีละคน และลูกค้าสามารถเข้าไปนั่งทานได้เต็มที่ 12 คน เปิดมา 5 ปีที่หน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่ ย่านถนนรัฐการ ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา บริเวณนี้ถือเป็นทำเลทองในการค้าขาย โดยเฉพาะร้านอาหาร เนื่องจากมีลูกค้าคึกคักทั้งวัน ทั้งบุคลากรโรงพยาบาลหาดใหญ่ และผู้ที่เดินทางมาโรงพยาบาลหาดใหญ่ แต่มีอยู่ร้านหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลที่ชื่อว่าร้านในรู เนื่องจากร้านนี้ตั้งอยู่ในซอกตึก แคบเป็นรูเข้าไป และเมื่อมองจากข้างนอกแทบจะไม่รู้เลยว่าข้างในเป็นร้าน และมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งทานได้ด้วย จุดเด่นจะมีหม้อโจ๊กวางอยู่หน้าร้าน โดยร้านในรูแห่งนี้เปิดขายโจ๊กหมู ก๋วยจั๊บหมู อาหารตามสั่ง ชากาแฟ และน้ำปั่นต่างๆ เปิดตั้งแต่ตี 5ถึง 2 ทุ่ม หยุดวันอาทิตย์ โดยโจ๊กจะขาย 2 รอบคือ รอบ 5 โมงเช้า และ 4 โมงเย็นเท่านั้น ถ้าหากใครผ่านไปพบ ก็ฝากไปชิมกันด้วยนะคะ และกลับมาบอกต่อกันด้วย ว่าอร่อยไหม